สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน ID บากิ V2 นะ ผมก็ มีของพร้อมทำม็อบแล้วนะครับ ที่ตัดสินใจไว้ในคลิปที่แล้วนะ ว่าจะทำนะครับ แล้วก็ ทำเลยละกันนะครับ นี่ พอความสามารถนี้ไม่ค่อยแฮะ ขอคืนชีพ นั่นแหละสวย สวยเลย อย่างนี้สวยเลย แล้วก็ เดี๋ยวผมน่าจะต้อง ไปหาตัวมาย่อยอีก นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัดมาตอนที่ผม ทำเสร็จแล้วละกันนะครับ กว่าผมจะทำเสร็จ <laughs> ผมบอกเลยว่า Ranger ผมนี่แทบหมดคลังนะ Ranger ผมเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือ320ตัว จะเกือบ700ตัวผมทำ2ตัวทำทั้งนาฬิกาปลุกแล้วก็ทำทั้งม็อบนะครับ มันเลยทำให้ผมเนี่ยกินทรัพยากรแบบโคตรจะเยอะแล้วผมเหลือเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวนะ ถ้าสมมติผมอยากจะอัพ9ดาวอีก โอ้ขาด อ๋อ ขาดไอ้นี่ ต่อไปนี่ผมน่าจะทำโมนักปั่นแหละ ไอ้นี่ โอเค ไม่ยาก มีอยู่2แหล่งก็ นี่ผมรับไปแล้ว พาร์ทรับไปแล้ว แล้วก็ ตรงนี้อะ ของไม่พอนะ ไม่ต้องรีบเอาไว้ก่อนเลย ไป ม็อบผมใส่เกียร์แบบโคตรสุดอะ สำหรับไอดีนี้นี่คือสุดมาก ผมบอกเลย มา อัปเกรดธาตุ 9 ดาว แถมไปไลฟ์แท็กด้วยนะ ยิงทีน่าจะขี้แตกอะ โป้ง โป้ง โอ้โห หลับเลย แป๊บเดียวหลับเลย เกี้ยวประมาณนี้นะครับ อันนี้รถแร่เนาะ แล้วก็ช่องท้ายก็เป็นอัปเกรดธาตุ แล้วก็ ออฟตรงด้วยนะครับ ออฟ8ดาวนะ นี่ก็โดนแน่นอนนะครับ แน่นๆนะ ทีมผมใช้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เลย ประมาณนี้เลย เกียร์ผมว่ายังไม่ค่อยสุดนะ เกียร์หาดีกว่านี้ได้นะ แต่ว่ามันเกลือ ก็ทำยังไงไม่ได้นะ ก็ทำใจอะ แต่ดีแล้วมันแจกเกียร์8ดาวนี้มา ผมมองว่าโอเคอะ สำหรับไอดีประมาณเนี้ย ผมมองว่ามันช่วยได้เยอะ อย่างนาฬิกาปูอย่างเงี้ย ผมก็สลับไปใส่ รู้สึกว่ามันโอเคขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมใส่ทีมเต็มดีกว่า เอ้ผมไม่ได้จัดไว้หรอมันช่างมาแล้วนะ ทำทีมอย่างนี้แหละใส่ตัวการบินไปหนึ่ง โพ เนี่ยผมเกลียดระบบ auto ที่มันอัพแร่มากเลย ผมบอกเลยว่าม็อบแบกแน่นอน แบก damage โอ้โห เหมือนผมจะต้องพัดก้อน โอเค น่าชนะแหละ โอ้ น่าชนะแหละหมายถึงเขาเปล่า เขาน่าชนะแล้วแหละ โอ้ลาก่อนเลย ผมว่าผมต้องเอา auto ตรงนี้ออกแล้วอ่ะทุกคน auto ชอบไปอัพแร่นะ แล้วมันทำให้เนี่ยเห็นไหมมันแร่เวล2จริงๆไม่ต้องอัพแร่เลยนะ มันแค่ กดตัว ผมบอกเลย stream บ่อยมากนะใครที่ไปดู stream ผมก็จะรู้นะว่าผมบ่นในเรื่องนี้มากเลยคือแบบ auto อ่ะมันไม่ควรจะมาอัพแร่เลยเว้ยมันควรจะแบบว่า ปล่อยตัวไปเลยอ่ะ นี่ผมไม่ชอบมากเลยไอ้การที่มัน มาอัพแร่ก่อนเนี่ยมันทำให้แร่เราไม่ลื่นนะ แต่สมมุติว่าปกติใช่ไหมเราปล่อยได้ทุกตัวอย่างเงี้ยแต่พอมันไปอัพแร่ใช่ไหมมันก็ทำให้เราปล่อยได้แค่ไม่กี่ตัวนะ เฮ้ยผมโดนดันตลอดเลยเว้ย เป็นไง เนี่ยเห็นไหมอัพแร่ปั๊บมันสบายเลย มันปล่อยได้หมดอะ ที่ปกติผมจะใส่เป็นจระเข้อีกตัวนะแทนไอ้ อะไรอะ ไอ้การบินผมอะ โชว์ นี่เดี๋ยวผมไปทำทีมใหม่ดีกว่าเดี๋ยวนะ จระเข้ไปทีมหลังเลย เรียบร้อย ผมมี skill กี่ตัวในนี้ ไม่ได้นับ โอ้ยเรือ auto ออกอีกแล้ว แต่ไม่ทันแล้ว เนี่ยแม้แร่มันจะไม่ลื่นเลยอ่ะ มันเหมือนเราโดนตัดแร่อะ นี่เป็นอะไรที่แย่มากอยากวอนตัวเกมช่วยแก้ไขด่วน อย่างผมแล้วผมเป็นคนชอบเรือ auto ออกด้วยไง แล้วมันโดนบังคับใช้ item เลยอะ GM ถ้าผ่านมาดูคลิปนี้ก็ฝากช่วยแก้ไขหน่อยนะครับถือว่าผมขอเลย ถือว่าผมขอ นี่เห็นไหมแร่เราก็จะลื่นนะครับพอเราไม่เปิด auto นะ แร่เราจะลื่นปืนเลยอ๋อแล้วผมนึกว่าผมใช้ไอทีโมนั้นอยู่เอาหายละเจอบินดุด้วยอะดิ ไม่มีการบิน โอ้โหอย่างนี้โดนบังคับใช้ item เลยฮะ ไม่มีอมตะแล้วด้วย ถ้าจบบ้านเขาไม่ได้ก็เราก็หลับนะครับ เรียบร้อยโอเค เดี๋ยวผมมีทริค เพราะว่าผมคิดว่า ผมน่าจะไม่ได้เข้ามาอีดีนี้แบบว่าเล่น PVP สัปดาห์นี้ละ ผมซื้อหมดเลย แล้วผมก็ ไปกันต่อ เฮ้ยเกือบตีทีมพีร้อย เอาทีมพีร้อยตีโอ้แล้วผมลืม auto ออกอีกแล้ว โอ้แล้วมันโดนบังคับอัพแร่แน่นอนดูดิ คือถ้าสมมุติใครเปิด auto นะโดนบังคับอัพแร่แน่นอนนะครับเวล2อ่ะ โดนบังคับอัพ แน่นอน โคตรรั่ว auto รั่วจัด แต่มันทำให้เราเล่นยากนะดูดิ โดนแบบบอทแก้ทางอ่ะ คือถ้าผมบอกเลยนะว่าแบบว่าถ้าบอทมันไม่อัพแร่นะจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย เล่นง่ายกว่านี้เยอะ แล้วคนก็จะเปิด auto กันยับ เพราะว่าคนมันกดไม่ทันบอทไง มือเราอะบอทมันกดเร็วกว่านะ กด auto ไม่ทันน่ะ กด auto ออกไม่ทันน่ะถ้าสมมติเข้าเกมมาแล้วอะมันก็อัพแร่ไปแล้วอะ เรียบร้อย ชิวๆหมอนอยู่ไหน เนี่ยต้องเอา auto ออก แต่แต่ละเกมที่ผมจบไวๆนะ คือผมน่าจะเอาตัว buff วิ่งมาอยู่ทีมแรกว่ะลืมไปเลย เอาไอ้ฟิตมาอยู่ทีมแรกน่าจะดี โอ้แล้วผมติดไอ้อะไรอะ อะไรการพายุอะอ๋อยมทูต แต่ไหวนะผมว่าไหว ไหวแหละ โดนตัวบินตุยบ้านหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหโดนตัวบินตุยบ้านจนแตก โอ้แล้วโดนไมกี้ข้ามมาตีบ้านแตกด้วย หลับไปหนึ่ง โอ้โห สยองอะดิ โหลืมออโต้ออกอีกแล้วโอ้โหชีวิต โอ้ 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 อย่างนี้ยังไงฮะ อย่างนี้รอดยากอ้าเป่า แล้วผมลืมสลับ เอาจระเข้มาด้วย เป็นไงเป็นไงเจอยิง ยิงเรื่อยๆยิงเข้าไปทุกวันมันก็เจ็บมันก็คัน โอ้โหโอ้โห บอกเลยว่าตึงตอนนี้ออกแค่เพชร2ก็พอแล้ว แล้วก็บี้ไปเปิดเกียร์ ขอออกสักชิ้นได้เปล่า หรือว่าเปิดตัวน่าจะเปิดตัวฮะ อยากได้บอสได้ดิ ผมเป็นคนไม่เก็บละไอดีเนี่ย ไม่เก็บบี้อยากได้บอสนะ บอสตัวตึงอะดิ เอ๊ะเมื่อกี้เจอตัวบินนะ โอ้ลืมเอาออโต้ออกอีกแล้ว ชีวิต เนี่ยดูดิแร่โคตรหน่วงอะนะดูดิ เนี่ยถ้าไม่ได้ถ้าแพ้นะก็แพ้เพราะว่าแหละออโต้หรือออโต้ออกเนี่ยแหละ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเกมเขาถึงไม่แก้เนาะ ถึงขั้นเอามี auto กับคูณ2แยกอะ แต่ทำไมเขาถึงไม่แก้เรื่องแค่นี้เนาะ auto แบบอัพแร่เนี่ยผมก็งงมากเลย เล่นกี่ครั้งก็หงุดหงิด โอ้โดนจุด5วิ สวยหรือว่าจะแตก ตัวบินเกือบตุยบ้านแตก เป็นไงขึ้นไป2แล้ว โอ้ผมไม่น่าแลกมาครบเลย โอ้เรือออโต้ออกอีกแล้ว เนี่ยมันโดนบังคับพัดเลยนะ ลาเลยอย่างนี้น่าจะแพ้ อย่างนี้ถ้าจะยาก โอ้ โป้ยิงไปเฮ้ยชนะเฉย โอ้ รอบนี้ผมต้องไปเรือออโต้ออกรอบนี้ โอ้ จะการบินอยู่ไหมน้อ โอเครอบนี้ผมไปเรือออโต้ออกน่าจะไหวนะน่าจะไหวนะ เห็นไหมมันปล่อยตัวได้ทุกตัวมันครบอะปล่อยตัวได้ครบ เราก็พัดก่อนเหมือนเดิมสเต็ปเดิม ป้างไปเลย รอนิดหน่อยรอนิดนึงดึงหน่อยที่ไม่ใช่ดึงหน้า ไปแล้วก็ ช็อตนี้อมตะเลย อย่างนี้รอดยากฮะเจอตัวบินตีบ้านแตก หลับไปอีกหนึ่ง เจอบินดุ ตีบ้านไม่เดียวแตก เฮ้ย เอาออโต้ออกก่อน ไหวเว้ย ตอนนั้นผมไม่มีตัวอะไรทำแม็กเลยทำจระเข้มาแอบเสียดายกบตอนนั้นอยู่ โอ้ มันมาเป็นเซตเหยีย มันมาเป็น combo เซตเหยีย โอ้มันจะแตกเอื้อ combo เซตเหยีย เอื้อบาล็อกกับสล็อต combo เซตเหยีย เออผมแตก เออเจอเซตเหยียเจอ combo เซตเหยีย auto ออกก่อนเลย เฮ้ยเอ้ยลืมการบิน แต่ผมจะสู้บินดุได้เหรอ ถ้าผมไม่เสี่ยงบินดุดีกว่า ผมกลัวที่จริงมันก็ทีมเขามันก็โอ้โหเกียร์ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ แต่กลัวบินดุอะดิ ไม่เป็นไรลองดู มา ไป เออลืมสลับฟิตมาอยู่ทีมแรกเลย บัฟเคลื่อนที่ เออ รอเขาพัดกลับแล้วผมค่อยใช้แช่ โอ้โหแต่ว่าถ้าไม่แช่ตอนนี้บินดุมันก็ไม่ตายอะดิ เออเจอบินดุโอ้อมตะ โอ้ยอย่างนี้รอดยากฮะ โอ้เจอบินดุปรากฏติดป้อม เจอบินดุประกบติดป้อมและป้อมบึ้มเลยนั่นไงว่าแล้ว โอ้ ตกอย่างนี้รอดยากเลยตก โอ้เมื่อกี้ถ้าไม่มีบินดุนี่ได้สวนอยู่นะ เจอบินดุตุยบ้าน มูลการบินไม่อยู่เพราะเป็นธาตุแสงกับธาตุแสงไง มันไม่ใช่มืดกับแสงเหรอ แล้วผมก็ลืมเอาตลอดเลยลืมฟิตมาทีมแรกโอ้แล้วเขา เอามาตายยัดอย่างนี้เลยเหรอครับ นี่คุณยัง จะไป รออัพแรกเหรอคุณบอดเฮ้ย นี่ผมต้องมากดนะไม่งั้นบอดมันไปอัพแรกนะ ป้อมบึ้มไปแล้วเรียบร้อย มาสลับสักหน่อย เอาฟิตมาแทนตัวไหนดี ฟิตมาแทนโมล่านะ ปึ๊บ บัฟเคลื่อนที่ไว้ เอาหน่อยเว้ย โชว์ ไป โอริออโต้ออกไปเนี่ย เฮ้ยไม่เอาเฮ้ยเอาออ เฮ้ย เฮ้ยมาออโต้ออก โอ้ พัดยัดเลย โอ้โหแล้วดูดีไปอัพแรกอะโอ้โหชีวิตอะ ชีวิตอะ ชีวิตบอทอะ สนแต่อัพแร่อะไม่สนปล่อยตัวชีวิต แก้เลยนะแก้เลยนะ GM แก้นะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเจ้าม็อบนะครับ ผมก็ทำ9ดาวแล้วถือว่าโอเคขึ้นเยอะแต่ว่าไม่ได้แบบว่ายัดของดีๆเลย ยัดแบบศักยภาพอะ ศักยภาพหมดนะครับตามนั่น โอเคทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่ชอบฝากกดไลค์หน่อยละกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ